มา
ความฮักสองเฮาจมลง ความมั่นคงเขาบ่คือเก่า ก็เป็นผู้บ่าวบ้านบ้านเขาบ่หัวซา อ้ายบ่เคยหวังบ่เคยปรารถนาสิให้เจ้ามาให้อ้ายนั้นเป็นคู่ครอง ก็ความรักของเฮาบ่ดี เริ่มต้นดีมาตั้งแต่เริ่มต้น ความมั่นคงของเฮา นั้นบ่มี ได้แค่นี้แน่นา ความฮักที่เฮาสร้างได้แค่หวัง จะให้เจ้า นั้นกลับมา ได้แค่หวังว่าให้เจ้านั้นกลับคืนมา
โคตรเพราะเลยอ่ะ เป็นเกี่ยวครับแต่งให้เพลงนี้สุดยอดสุดยอดชอบมากชอบมาก ติดตามฉบับเต็มนะครับอีกไม่นานเกินรอ